ที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ นี่คือปุ๋ยที่ผมใช้ใส่พืชผักของผมเป็นประจำ ก็เป็นสูตรที่ผมทำขึ้นมาเอง ส่วนผสมการทำปุ๋ยใส่ผักก็จะมี ปุ๋ยหมักห้ากิโล ขี้เถ้าหนึ่งกิโล ขี้ไก่ครึ่งกิโล ก็เอาสามอย่างนี้มารวมกัน ที่เอาขี้เถ้ามาใส่ด้วยรวมไปด้วยก็เพราะว่า ต้องการให้ขี้เถ้าเนี่ยเขาไปปรับสภาพดินไม่ให้เป็นกรดเป็นด่าง บ้านใครเป็นดินเหนียวก็ใช้ขี้เถ้าได้นะท่านผู้ชม ใช้ขี้เถ้าไป ใส่พืชผักของเราหรือไปพรวนดินแล้วก็เอาขี้เถ้าโยนใส่เข้าไปคลุกเคล้าลงไป ขี้เถ้าก็จะช่วยให้เกิดเป็นรูพรุนทำให้น้ำอากาศเนี่ยผ่านได้ง่ายขึ้นนะดินเหนียวมันก็จะไม่ได้เหนียวมันก็จะมีรูพรุนนะครับท่านผู้ชม ในตัวผงขี้เถ้ามันก็จะมีสารซิลิก้า ไอตัวสารซิลิก้าตัวนี้แหละมันก็จะไปช่วย ให้พืชของเราเจริญเติบโต ก็เป็นสารอาหารที่พืชต้องการ นะเราก็สามารถหาสารอาหาร ที่ไปบำรุงพืชผักของเราในบ้าน หาได้ในบ้านเราแบบง่ายๆนะใช้ขี้เถ้าเนี่ยแหละท่านผู้ชมครับ ที่มันทำให้พืชผักเจริญเติบโต ก็เพราะว่าสารซิลิก้าเนี่ย มันจะไปทำให้ผนังเซลล์ของพืชแข็งแรง ไปสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานพวกโรคพวกแมลงอะไรต่างๆอีกทั้งก็ยังไปทำให้ท่อน้ำเลี้ยงของพืชเนี่ยมันแข็งแรง ขยายท่อน้ำเลี้ยงเพิ่มขึ้นต่างเมื่อเซลล์ต่างๆหรือท่อน้ำเลี้ยงของพืชเนี่ยมัน ไม่ถูกทำลายนะระบบ การส่งอาหารส่งน้ำส่งอาหารอะไรต่างๆมันก็จะดี มันก็จะทำให้พืชของเราเจริญเติบโตไงครับท่านผู้ชม อันนี้คือประโยชน์ของขี้เถ้าและที่ท่านเห็นตรงนี้ก็คือ ปุ๋ยสูตรที่ผมใช้ใส่พืชผักเป็นประจำที่บ้านของผมนะครับท่านผู้ชมครับ